นี่วันนี้จะตัดหญ้าแล้วหน่อยหนึ่งด้านหลังนะครับ ฝนตกหญ้าขึ้นเยอะเอาให้เสร็จครับวันหยุด สี่วันนี้ นี่ครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ นี่ วันนี้วันที่สิบสามนะ สิบสามพฤษภา หกห้านะครับเป็นวัน พืชมงคล นี่หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รถไถมันซอกมุมมันเข้าไม่ได้นะฮะ แต่ก็เดี๋ยวว่าที่เหลือก็จะเอา เครื่องสะพายมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียด นี่ เลยนู่นแปลงหนึ่งวันนี้เดี๋ยวจะตัดนู่นเลยนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู นี่ ให้ดูครับรกมากครับ เดี๋ยวไปชมครับ นี่เหมือนเดิมครับไถน้อย ตัดเสร็จถ้ามีเวลาก็จะไถครับวันนี้ ดูครับ ครับเมื่อวาน เมื่อวานตัดไปหน่อยนึงนะครับตัดไป วันนี้ก็เลยไถนะครับ วันนี้มาไถโน่น ไถน้อย จอดเองแม่งอยู่นู่น น็อกครับน็อก ใช้งานหนักไปหน่อยน็อกเครื่องเล็ก เดี๋ยวรอเขาเย็นก่อนดูที่ว่าจะใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ตัดหญ้าไปนะครับก็ ตบท้ายด้วยการไถ การไถ เพื่อที่จะฆ่าหญ้านะไม่ให้หญ้ามันขึ้น ครับ โดยที่ใช้รถไถน้อยๆนี่แหละครับทั้งตัดทั้งไถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าหญ้ามันขึ้นอีกเราก็จะไถกบอีกนะไถกบไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละครับ ดีกว่าไปจ้างเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ